สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม พี่ของเจ้าของช่อง
ชื่ออะไรล่ะ
ซึ่งเจ้าของช่องมักจะไม่ใส่เสียงในคลิป ก็เลยต้องให้พี่มาช่วยพากย์ซึ่งวันนี้ ผมเองก็ได้ทำ resource pack ขึ้นมาเอง โดยโปรแกรมบางโปรแกรมที่ ไปหาเอาเองแล้วกัน resource pack ของผมก็จะมีเกี่ยวกับ ชุดเกราะที่ผมวาดเองมั่วๆ และก็ ประตูมิติที่ผมภูมิใจที่สุดของ resource pack นี้ คือ โลก The End เมื่อคุณสร้างประตูแล้วคุณก็จะพบกับ เอาเหี้ยบินไม่ได้ไอสัตว์เอ้ย ตัวตีกับคำหยาบ
โรคอะไรครับ
ไม่ต้องพูดครับ
โรคอะไรล่ะ
พอดีมีหลานของผมมาด้วยครับ เขาก็เลยพูดมั่วครับ นี่ครับ มันจะดูเหมือนเครื่องครับ พอใส่เข้าไปก็เหมือนเสียบแบตเตอรี่ครับ ทีเด็ดอยู่ที่ประตูครับ คุณต้องดูที่ประตูว่ามันเจ๋งแค่ไหน นั่นครับ คุณเห็นดวงอาทิตย์กับดาวโลกไหม นั่นดาวต่างๆในจักรวาลอยู่นี่นั่น
มันชื่อ Ender Dragon
เฮียไม่ต้องพูด สุดยอดเลย
มันชื่อ
เราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรมั่ง ปัง โอ้ย
ด้านไหนไม่มีฮะ
ผมก็ได้เปลี่ยนพื้น มันดูมืดไปนิด เราจะกินยา night อะไรนะ เขาเรียกว่า night อะไรนะ
ไหนวิจัน
night vision ใช่แล้วครับ night vision night vision ผมได้เปลี่ยนท้องฟ้าในเกมด้วยครับแต่เมื่อก่อนจะเป็นรูป เลเซอร์ครับตอนนี้กลายเป็นรูปดวงดาวครับจริงไหม
ถึงไหนวะ
แล้วก็นอกจากนี้นั่นนะ
เรียนเดอร์ก่อน
ผมได้เปลี่ยนพวกดาบ แต่ตรงนี้เป็น resource pack นะครับ ไม่มีความสามารถอะไรเพิ่มขึ้นเลย แค่มีรูปภาพ เปลี่ยนไปเฉยๆนะครับ นี่ ปืน ว้าว ชาร์จพลัง อุ้ย ตกใจ Enderman แล้วก็ผมเปลี่ยนอะไรอีกนะ ใช่แล้ว ตัวถือขวาน นักฆ่าในตำนานที่ผมไม่รู้ชื่อแล้ว ผมก็
อ่านชื่อดิ
ทำให้หน้ามันเปลี่ยนไป ผมเปลี่ยนอะไรนะ ใช่แล้ว ผมจะเปลี่ยนอะไรอีกหลายอย่างที่ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่ น้องผมอาจจะทำลิงก์แล้วก็ แจก resource pack ของผมเอง ซึ่งก็ ต้องขอบใจน้องผมด้วยที่อุตส่าห์ให้ผม ได้มาอัดคลิปแล้วก็ลงใน YouTube ร่วมกับน้องผมด้วยนะผมยังไม่มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองเคยมีครับแต่มันพังไปแล้ว ต้องใช้ร่วมกับน้องผม ดังนั้นก็ถ้าถูกใจ resource pack นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ช่องน้องผมด้วย และก็กด subscribe ด้วยนะครับ เขาต้องการคน sub มากเลย บ๊ายบาย